เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม NUTNGa นะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม cloverretribution ครับผม วันนี้นะครับเกมได้ทำการ update เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แต่ผมอาจจะมาทำคลิปช้าไปสักนิดนะครับ เนื่องจากเมื่อวานเป็นวันลอยกระทงเนาะโอเคไหมอ่ะงั้นวันนี้ผมจะมาทำการสรุป update ให้นะครับ ซึ่ง update ตัวเนี้ย ก็ไม่ได้มีอะไรมากเท่าไหร่ เป็นเพียงมินิ update ก่อนที่จะเข้าสู่ update ใหญ่ เขาอยากจะ update มาเพื่อให้คนเข้ามาเล่นรอกันสักหน่อยนะ เพราะผมรู้สึกว่า update ใหญ่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ ไม่น่าจะเกินอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู update กันดีกว่า คุณกำลังประสบปัญหา Robux ไม่พอใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ผมขอเสนอ กระบัก ร้านใหม่ เติมถูก เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มีระบบกด game pass map ต่างๆ เช่น Blox Fruits King Legacy Anime Adventure All Star และยังมีระบบรับเติมแบบ ไอ ดี Pass แถมอนาคตก็ยังจะมีแบบกรุ๊ปเข้ามาอีก rate โคตรจะดีเลยนะ เออ นอกจากนี้ยังมีเกมอย่างเช่น อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี Mobile Arena Breakout ไปตำกันได้แล้ววันนี้ที่คราวบักขออนุญาตเปิดตัว Discord ผู้พัฒนาขึ้นมานะครับผมนี่เลยจะเป็นตัว update log ทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้เขาจะ update อะไรเข้ามาในขออ่านแป๊บหนึ่งนะ Stat Base Trace หกสิบเปอร์เซ็นต์ Stat mean you obtain a specific stat อ่าฮะเขาอ่าได้แก่ Con Dex Int Strength เอาง่ายๆครับ สรุปเป็นไทยก็คือ ตรงเนี้ยทุกๆ ไม่ใช่สิอ่าหกสิบเปอร์เซ็นต์ของ point นะครับ ที่เราลง status ใด status หนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Con เป็น Dex เป็น Int จะมี passive เสริมให้คุณนะครับ ตรงนี้ยกตัวอย่างเลยนะ คุณมี หนึ่งร้อย point คุณลงสาย Strength ไป หกสิบ คุณก็จะได้ passive get ไหมอีก สี่สิบ point ไปลงอะไรก็ได้ จะไม่เกิด passive อ่า เพราะฉะนั้นจะมีแค่สายเดียวที่จะได้รับ passive ขอย้ำนะครับ เขาจะนับเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์อ่า โอเคไหมของ status ที่เราลงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วยังไงก็จะมีแค่ status เดียวเท่านั้นที่เราจะได้ passive นะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้สายแรกครับ สาย Con นะครับผม เมื่อคุณลง status มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ stat point into con will give you ห้าเปอร์เซ็นต์ passive defense นะครับ aegis or damage นะอ่านผิดขออภัยนะ ก็คือคุณจะได้รับการป้องกัน damage ทุกประเภทเลย ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ไปฟรี ๆ เลยเป็น passive นะ แถมครับเมื่อเลือดของคุณเหลือต่ำกว่า ห้า สิบเปอร์เซ็นต์ will increase up to ยี่สิบห้า อะไรเนี่ยแป๊บนึงนะ and will increase up to ยี่สิบห้า when เอช พี low ห้าสิบ เอเขาบอกว่าตรงเนี้ยเมื่อเลือดต่ำกว่า ห้าสิบ เปอร์เนี่ย จะได้รับเพิ่มอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์น่าจะเป็นเกราะนะ เพราะเขาไม่ได้เขียนว่าได้เลือดนะครับ เนี่ย will increase up to ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ when under ห้าสิบ เอช พี เปอร์เซ็นต์นะครับ แปลว่าถ้าเกิดเลือดต่ำกว่า ห้าสิบ คุณก็จะถึกขึ้นมาอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์บวกกับตัว ห้าเปอร์เซ็นต์โอ้โหสายถึกน่ากลัวนะ เอาจริงๆ นะครับ แอบน่ากลัวนะเนี่ยโหแล้วถ้าเกิดไปบวกกับพวกชุดที่มันกัน damage ฟัน damage ตี หรือจะเป็นชุดบอสฮาโลวีนตัวเก่าที่กัน damage สิบเปอร์เซ็นต์อีก บวกกับตัวนี้อีก โอ้โห ถึกตายเลยนะครับ เป็นอีกสายที่น่าสนใจนะ สาย พี วี พี ยื้อเกมนี้ก็น่าจะโหดนะครับ อ่ะ มาดูตัวต่อไปกัน Swift Reflex นะครับ Swift Reflex เมื่อคุณอัพ Dex มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์คุณอาจจะเพิ่ม Increase Perfect Dodge Window by ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า อันนี้อันนี้ผมไม่ค่อยเข้าใจ แต่ถ้าเกิดให้แปลแบบเข้าใจง่ายๆ ก็คือเหมือนว่าจะเพิ่มโอกาสที่จะติด Perfect Dodge มากขึ้นนะครับ เท่าที่ผมเข้าใจนะ แล้วเมื่อติด Perfect Dodge ครับ คุณจะได้รับ speed ชั่วขณะหนึ่งนะครับ อีก ห้า หน่วยนะ ก็ถือว่ายังไงเดียเกมนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้ Perfect Dodge เท่าไหร่ แล้วก็ไม่ค่อยเห็นใครใช้ด้วย นานๆทีจะได้ใช้สักครั้งหนึ่งฟลุกกด Q ทันปกติอะไรอย่างเงี้ย เออ นะ ดูเป็นอะไรที่ไร้ประโยชน์ที่สุดแล้ว dex เนี่ย เท่าที่ผมมองนะ เพราะผมอ่านมาหมดแล้วนะครับ อ่ะ ไปดูตัวต่อไปกันเนี่ย dex มีแค่นี้เลยครับ เพิ่มโอกาสติด Perfect Dodge ซึ่งคนส่วนใหญ่เล่น Perfect Block ถูกไหมเออ นะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะประโยชน์น้อยสุดแล้วนะครับ ตัวต่อมาครับสาย Int นะ เมื่อคุณอัพ Int มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่เลย Spell Use Count at Triple the E X P for Cover อ่า ตรงเนี้ยประมาณว่า อ่า ปกติอ่ะ คือถ้าเกิดคุณต้องการจะเก็บตัว cover ใช่ไหม by cover ที่ skill เก็บ mastery skill นั่นเองนะครับ มันจะทำให้เก็บ cover ได้ง่ายขึ้นนะครับ ยิ่ง Int เยอะ ยิ่งใบ cover ยิ่งขึ้นไว แล้วบวกกับ passive ตัวนี้เข้าไปเหมือนว่าจะได้ E X P คูณ สาม หรือเปล่าเนี่ย triple the E X P for cover เนี่ยเนี่ยผมไม่ชัวร์คิดว่าน่าจะใช่นะครับ มันจะทำให้เราเก็บไวขึ้นอีกขั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ passive ต่อมา you also get magic damage booster under ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ mana up to ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือเมื่อ mana คุณเหลือต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลงมา หลังจากเนี้ย damage ที่คุณใช้ skill เนี่ย มันจะแรงเพิ่มให้ ยี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออ เหมือนว่าช่วงแรกๆสาย เอ็ม วัน มันจะโหดเกินไป เหมือนว่ามันจะโหดเกินเขาก็เลยทำการปรับให้ตัวตอนนี้ magic มันเริ่มมีความแรงขึ้นมามั่งแล้วนะ เอาจริงๆไม่ไม่ได้มั่งอะแรงเลยนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ also turn hard cap on magic damage อันนี้ผมไม่ค่อยเข้าใจเขาบอกว่าตัว cap cap คืออย่างนี้ อ่าพลังเวทอะครับ มันจะมีตัว cap damage ก็คือการจำกัด damage สมมุติว่า อ่าคุณอัพ INT ให้ตายเลยแต่ skill เนี้ยจะแรงไม่เกิน ห้าสิบ เออ feel ประมาณนั้นนะครับ แต่ตรงเนี้ยเขาบอกว่าถ้าเกิดมันเลย cap ไปแล้วอะ cap damage ที่ตั้งไว้อะเขาจะเอาส่วนที่เลยไปอะ สิบเปอร์เซ็นต์ มาบวกเพิ่มให้ เออ ประมาณนั้น อ่า feel ประมาณว่า cap damage อยู่ ห้าสิบ ใช่ไหม คุณตีเวท อ่า คุณ skill เวทไปแรง หกสิบ เท่ากับว่า cap damage เกินมา สิบ หน่วย เขาก็จะเอา สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัว สิบ หน่วยเนี่ย มาให้ก็เท่ากับว่าได้มาหนึ่ง get ปะ เออ แต่จริงๆมันแรงกว่านี้อยู่แล้วแหละ ผมแค่ อ่า พูดให้มันเห็นภาพง่ายๆ ก็ยกตัวอย่างเลย จากแรง ห้าสิบ ถ้าเกิดคุณตีมา หกสิบ ก็จะแรงเพิ่มเป็น ห้าสิบเอ็ด ถ้าคุณตีมา เจ็ดสิบ ก็จะแรงเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบสอง อะไรประมาณนี้ เออ ประมาณนั้นนะครับ get ไหม โอเคนะ ไป ตัวต่อไปกัน สุดท้ายแล้วครับ สาย Strength นั่นเองนะครับ ตรงนี้ง่ายๆเลยสั้นๆนะครับ เมื่อคุณอัพมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ Lord Box คุณจะรับ damage ได้คูณสอง หรือว่าเยอะกว่าคนอื่น สอง เท่านั่นเอง ตรงนี้เขาบอกว่ามันดูอาจจะอ่าผมรู้ว่ามันอาจจะดูโง่เกินไปแต่ในอนาคตเขาจะทำการปรับให้ให้มี passive อื่นเพิ่มเข้ามานะ แต่เอาจริงๆอ่ะ Lord Box อ่ะถ้าเล่นดีๆโกงมากนะครับ โกงมาก โกงมากๆ หลายๆคนเล่นกันไม่ค่อยประกันนะ จริงๆมันโหดมากนะ Lord Box เนี่ย ก็ประมาณนี้ครับหมดแล้ว passive สี่ตัวเนาะโอเค ไปดูส่วนอื่นกัน New Magic Staff Weapon นะครับ มาแล้วอาวุธชิ้นใหม่นะครับ จะเป็นอาวุธของสายเวท ตอนนี้สายเวทกำลังจะเริ่มมีบทบาทบ้างแล้วนะ ก็คือเป็นอาวุธเนี่ย เป็นกระทาครับ ผม craft มาแล้วด้วยอ่ะเดี๋ยวจะให้ดู ตัวนี้จะมีกระทามาทั้งหมด สาม ประเภทนะ จะมี Yeti Staff แล้วก็จะมี Ogre Staff แล้วก็จะมี Wood ก็คือกระทาไม้ปกตินะครับ แล้วก็ Hammer Class เข้าแล้วเรียบร้อยนะ จะมีมาให้ สาม skill นะครับ ตัวนี้เขาจะเรียนอยู่ในคนคนสอนจะอยู่ในหมู่บ้านนะเออแล้วก็จะมี Hammer มาให้ สอง ประเภทนะครับ จะมี Yeti Horn Hammer กับ Alpha Wolf Hammer สองชิ้นนี้ drop เท่านั้น craft ไม่ได้ โอเคไหมตัวต่อมา Daily Quest ตัวใหม่ครับ ตี golem ตอนนี้ปัจจุบันถ้าคุณตีทุกวันคุณจะได้วันละ สิบสอง spin แล้ววันหนึ่ง quest Daily อ่า Daily Quest เนี่ยมันรับได้วันละ สอง ครั้งเท่ากับว่าคุณจะหา spin ได้อีกวันละ ยี่สิบสี่ spin เลยเยอะมากนะครับ ยี่สิบสี่ spin ทั้ง สาม ชนิดเลยโหเยอะนะ เยอะมาก ตัวต่อมานะครับ ตรงนี้อ่ามันจะเป็นตรงนี้ขออนุญาตเปิดเกมให้ดูแล้วกัน จะได้เห็นภาพ ปุ๊บ ตรงนี้เปิดเข้าเป่ามานะ ไปที่ Armor นะครับ ไม่ดีกว่า ไปที่ Accessory ดีกว่า นี่เห็นไหม จะมีรูปลูกตาแล้วเราสามารถปิดเขาเรียกว่าอะไร Accessory ที่เราไม่ต้องการจะเห็นได้แล้วนะครับ ยกเช่น อย่างเช่นปิดหมวกเนี่ยแต่ตัวผมมันหัวโล้นนะ ผมจะใส่ไว้เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ แค่จะมาบอกว่าเออ มันปิดได้แล้วนะจ๊ะ ต่อมานะครับ Weapon Upgrading นะครับ ปัจจุบันเหมือนที่ผมเคยบอกไปว่าอาวุธมีหลายระดับถูกต้องไหมครับ เออ เขาทำให้ทำการอัปเกรดได้แล้วนะ ปัจจุบันเราจะสามารถอัปเกรดได้แล้ว แล้วบอกเลยว่าโคตรโหด แต่ของอัปเกรดเนี่ยหายากนิดนึงนะครับ มันจะใช้เงินส่วนหนึ่ง Mana Crystal every upgrade ทุกๆอัปเกรดนะครับ will increase weapon base damage บวก ห้า this time no ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด mastery and go will be fine เอาช่างมาแล้วกัน เอาเป็นว่าทุกๆ ทุกๆการอัพเนี่ยมันจะเพิ่ม damage ให้ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ถ้าขั้นสุดท้าย damage มันจะโดด เดี๋ยวผมพาไปดูนะ เดี๋ยวไปพาไปดูนะครับ ตัวมาต่อมานะครับจะเป็น Three Mana Crystal Item นะครับ จะเป็นไอเทมที่มาใหม่นะ จะมี Mana Crystal แล้วก็ Greater Mana Crystal แล้วก็ Supreme Mana Crystal นะครับ ตรงนี้จะ drop นี่ไง drop from mob event หรือว่ามอนม่วงนั่นเองนะ ไอพวก Bandit Lord ไอพวก Warlord ไอพวก Golem นะครับ drop จากกล่องนะจ๊ะ เออ จะต้องต้องตีพวกนี้เพื่อเอามาอัพนะครับ แล้วก็นี่ code ใหม่ สิบ spin สามสิบ เค Like เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใต้ description นะ โอเคไหม ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วใน code นู่นนั่นนี่ว่าไปนะ ตรงนี้ก็ไม่เกี่ยว และอันนี้จะเป็นมอนใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเห็นและตื่นตาตื่นใจพอสมควรนะ เขาบอกว่าต่อไป next update นะครับ สอง increase to new raid to new raid เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามาสอง raid หรือว่าเป็น raid อันที่สองเนี่ยต้องรอดูนะ แล้วก็มี dungeon มาใหม่หนึ่ง dungeon แล้วก็มีโซนใหม่หนึ่งโซนนะครับ part สอง of Tundra นะครับ แล้วก็จะมี Desert Trade อะไรก็ไม่รู้แหละ ช่างมัน แล้วก็จะมี New Range ก็คือเผ่าใหม่ก็จะเข้ามาอีก แล้วก็ New Enemy นะครับ มาอีกด้วยเช่นกันนะและสุดท้ายและท้ายที่สุดเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจช่างมันนะครับ มาดูตรงนี้นะ ที่ผมบอกว่าอาวุธสามารถอัปเกรดได้ใช่ไหม ทุกๆหนึ่งขั้นจะแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์นี่เห็นไหมเขาจะมีบอกแล้วทีนี้ Average Average นะครับ มันจะได้แค่ หนึ่ง ก็คือไม่บวกไม่เพิ่ม base damage เท่าไหร่เท่านั้นนะครับ ตัวต่อมาระดับ Superior จะแรงขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์สังเกตจากตรงนี้นะครับ ทุก หนึ่ง จุดศูนย์ห้า จะเท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อมาระดับ Excellent ก็จะแรงขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ จาก status นะ แล้วก็ Exceptional นะครับ ก็จะแรงขึ้นมา สิบห้า เปอร์ แล้วก็ระดับ Master Craft จะแรงขึ้นมา ยี่สิบ เปอร์ และสุดท้ายแล้วระดับ Artifact คือเวอร์จัดเวอร์สัตว์นะครับ แรงขึ้นมานะ ถ้าให้เดานะ สองบวกสองเป็นสี่ สี่สิบเปอร์ สี่สิบเปอร์ สี่สิบเปอร์แป๊บนึงนะ ห้าสิบเปอร์เหรอหูแรงขึ้นมา ห้าสิบ เปอร์เลยเหรอ บ้ามากระดับ Artifact โอ้โห แรงวัวตายควายล้มเลยที่ใครที่ยังเล่นอยู่นะ ผมบอกเลย damage เวอร์แน่นอนนะครับ เออเดี๋ยวผมจะลองทำด้วย เออ ว่าจะลองกลับมาเล่นดู ช่วงแรกงอมๆ ตอนนี้มีอะไรให้ทำแล้วก็น่าสนใจนะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันว่าผมจะพาไปดูอะไรบ้างนะครับ ไป let's go โอเค ตอนนี้เราตัดเข้ามาในเกมนะครับ อย่างแรกเลยที่ผมจะพาทุกคนไปดูนะ จะเป็นจุดเรียนคาร์ดคอนนะครับ ปุ๊บ ไหนดูซิ นี่เลยคนนี้ คุยกับเขา เอ้าทำไมคุยไม่ได้ อ๋อ ผมจะต้องไปรีไอ้นี่ก่อนว่า drop your o อ๋อ นี่ไง โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอาคาร์ดออกก่อนนะจ๊ะ เพราะตอนนี้ผมเล่นคาร์ดหอกอยู่นะ เราจะต้องไปที่ปราสาทกันเพื่อไปเอาคาร์ดออกปะ
A few moments later.
โอเค ตอนนี้ผมรีคาร์ดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองคุยซิว่า dialog จะเปลี่ยนไหม เนี่ย Swing Hammer Ready by God I'm ready Alright Show I am show บลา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 โอเค Defeat Golem หนึ่งครั้งนะครับ เพื่อทำ quest โอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แล้วผมมีที่อัญเชิญหรือเปล่า นี่เซิร์ฟธรรมดาซะด้วย มีอยู่หนึ่ง สองชิปหายละขาดหนึ่ง <laughs> โอเค ผมคงจะต้องขอความช่วยเหลือแล้วล่ะ เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งไปหาคนที่มีเพิ่มก่อน
A few moments later.
โอ้โห โชคดีมากท่านผู้ชม ผมเดินมาเช็คที่ประตูเว้ย แล้วคือประเด็นแม่งมีคนใส่ไว้สามอัน ขาดอีกแค่ rune เดียว ผมไม่แน่ใจว่า rune อะไรนะ แต่ว่าเท่าที่ดูแล้วไอ้นี่ไม่เรืองแสง ถ้าจำไม่ผิดไอ้นี่น่าจะเป็น Earth หรือเปล่า ใช่ไหม ขอให้ใช่ที อ้าว Colossal มีว่ะ สวยเลย กูได้เลยจังหวะเนี่ย จังหวะเนี่ย เข้าเลยครับผมป่ะอ่าหวานเจี๊ยบ ไปเลยเพื่อน สามคนก็ไหวชิว เรียบร้อยครับผม ได้มาแล้ว skill ใช่ไหม แล้วกลับไป report trainer นะ ได้ mana นี่ไง mana crystal drop อู้ drop สองเลยเหรอ ไม่เป้า ไอ้เหี้ยดวง ผมบอกเลยนะมัน drop ยากมากนะครับ โคตรจะดวงเลยว่ะ ไอ้นัทไงเองนี่มันของจริง reset character เลย โอ้โห เนี่ยไง นี่แหละครับ ไอเทมชิ้นใหม่นะจ๊ะทุกคนที่คุณจะต้องใช้นะฮะ ผมตีบวกอาวุธนี้เลยดีป่ะ เอาป่ะ อยากอ่ะเดี๋ยวพาไปดูตีบวกเลย ต่อด้วยการพาไปดูตีบวกเลยดีกว่า แต่เดี๋ยวผมขอนี่ก่อน โอ้โอ้ย เวทเวลาหัวคุยเอ้ย แม่งเอ้ย น่าเกลียดว่ะ โอ้ยนี่เวลน่าจะเยอะ โอ้ย แต่โทษทีเราไม่ตายหรอกไอ้น้อง มึงเดินแนวไปแล้ว โอเค กดมา report ปุ๊บ Yes, I'm ready. ได้เลยปะ You will become new has mask skill นี่ไง มาแล้ว มาแล้ว นะครับ ไหนขอดู skill หน่อยสิตัว E เฮ้ย ตัว E อย่างเท่นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเท่เท่เท่ไหน Z อ่ะ เยดฟาดหินขึ้นมา รู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนหน้าตาด้วยนะ ถ้าไปอยู่บน อ่า พื้นหญ้าก็จะเป็นหญ้าพุ่งขึ้นมา ถ้าไปอยู่บนปูนก็จะเป็นปูนพุ่งขึ้นมา โคตรเฟี้ยวอ่ะ ไม่เชื่อเดี๋ยวพาไปดู เมื่อกี้ไปอยู่บนทรายใช่ไหมเดี๋ยวผมจะไปอยู่บนอะไรดี ลองกับไอ้เหี้ยนี่เลย นี่เห็นป่ะ เห็นป่ะ เป็นดิน เห็นป่ะ รอบนี้เป็นดินพุ่งขึ้นมา อุ้ยแรงอยู่นะนะเมื่อกี้ skill เดียวครึ่งหลอดเห็นป่ะ บ้าบอจริง แรงอะไรขนาดนั่นนะครับ ไหนดู X สิ อ่า X เป็นการทุบเฉยๆแค่นั้นเลยนะครับ เนี่ยแหละหมดแล้วนะครับ skill คาร์ดค้อนใหม่นะเฮ้ยก็ใช้ได้อยู่นะ ชอบ E อ่ะ เนี่ยเนี่ยเฮียอย่างเท่เลย แต่ถ้าเล่นโทจิก็ skill จะได้ใช้น้อยมากนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูอัปเกรดอาวุธกันต่อเลยดีกว่านะ ไหนๆก็มาแล้ว เอาทีเดียวให้มันจบๆไป นี่เลยมาคุย ปั๊บ เลือกข้อสองนะครับ อัปเกรด my weapon นะ ผมมีครบแล้วนะ ผมไปเก็บมานอกรอบด้วย นิดนึง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะครบห้าดอกแล้ว อ่า คิดว่านะ เขาจะอัปเกรดอาวุธที่เรา equip อยู่นะครับ กดเลยแล้วกันนะ let's do it ปึ๊บเนี่ย เรียบร้อย success ด้วยนะ ไม่มีเปอร์เซ็นต์บอกเหรอ Let's upgrade cost เนี่ยต้องการ mana crystal แล้วเงินอีกสองหมื่นแล้วก็ต้องการอะไรเนี่ย get mana crystal อ๋อ นี่ไงใช้ของเพิ่มนะครับ ได้ดูอีกใช่ไหมไม่พอแล้วของไม่พอนะขอดูหน่อย เปลี่ยนชื่อยัง อ่านี่ไง บวกหนึ่งละจ้า บวกหนึ่งแล้วนะ เห็นปะมันจะไม่ใช่คำว่า average แล้วของผมมันจะเปลี่ยนละคำมันจะเปลี่ยนกลายเป็นบวกหนึ่งละอ๋อ บวกหนึ่งก็คือแรงขึ้นมาสิบหรอ ก็คือมึงบวกให้กูแค่เนี้ยเหรอ เอ้า ไม่ใช่ผมเข้าใจผิดเหรอ มันคือการตีบวกเหรอ อ๋อมันหรอ มันคือการตีบวกอาวุธเหรอ อ่าโอเค ผมขอโทษที่เข้าใจผิดตอนแรกนะ มันคือการตีบวกทุกคนนี่ไง มันไม่ใช่การเพิ่มระดับจาก average ไปเป็นอ่า superior ไปเป็น excellent ไปเป็นนั่นไปเป็นนี่ครับ แต่มันคือการตีบวกอาวุธโง่ๆเลยนะ บวกหนึ่งแล้วนะ ปัจจุบัน อืม ไม่รู้ว่าจะบวกไปได้แค่ไหน เดี๋ยวลองเล่นไปเรื่อยๆดูแล้วกันนะครับ อ่ะ และนี่คืออาวุธชิ้นใหม่ด้วย อ่ะเดี๋ยวให้ดูอาวุธชิ้นใหม่ก่อน อ่ะ ทีเดียวเอาให้ครบทุกอย่าง นี่ครับ staff นะ เท่อยู่ นี่ เออ ตีเป็นเวทนะ ถ้าเล่นสายเวทถึงจะเก่งนะครับ ก็เท่อยู่ นะ แต่แต่คลิกขวาไม่ได้นะ ไม่มีคลิกขวา แล้วก็ skill ยังไม่เข้านะครับ หมดยังวะ หมดแล้วป่ะ พามาดูอัปเกรดเอ่ย พาไปเอาคลาสเอ่ย หมดแล้ว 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 ไม่มีอะไรแล้ว น่าจะหมดแล้วล่ะ นะ โอเค mana crystal เมื่อกี้ก็ได้เห็นกันไปแล้วนะ ออกมาสามดอก แต่ว่าระดับที่สูงกว่านั้นแม่งไม่ออก แปลว่ามันต้องออกยากขึ้นไปอีกนะครับ เดี๋ยวอย่างอื่นเลย ผมขอไอ้นี่นิดนึง ทดสอบ damage หน่อยขอดูหน่อยนะ โห เดี๋ยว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  เลือดนายเท่าไหร่อ่ะ แรงอะไรขนาดนั้นนะ เราอัพ con สี่สิบโอ้โห con สี่สิบยังครึ่งหลอดเลยเหรอ โอเค ขอลองอีกทีนะ ถ้าทั้งหมดหลอดนี่ตายนี่เฮี้ยนะ ตายครับ อ่ะ คนนี้เก้าร้อยยี่สิบหกวุตแรง เมื่อกี้ con สี่สิบเอาไม่อยู่วิแรงว่ะ แรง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 นะ ขอดูแซดหน่อย ขอดูแซดหน่อย ปัง อู้เซตเกือบสองร้อยเลยนะนะ แต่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 ว่าแต่ว่าแต่ว่าผมให้ดูนี่ก่อนให้ดูนี่ก่อน ผมลง strength ไปร้อยห้าสิบนะครับ มันจะแรงก็ไม่แปลกเอ้ยเดี๋ยวนะ ผมได้อะไรมา Warrior ไหมคืออะไร เฮ้ย <laughs> ผมได้อะไรมา Warrior ไหมอ่ะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ passive เหรอ เนี่ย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 มาใหม่เหรอเนี่ย สีทองด้วย เชี่ยเพิ่งเห็นเนี่ย มี stat เพิ่มขึ้นมา นะ เมื่อกี้เราใส่ skill ใช่ดิ ลองปะล่ะ โอ้โห ไอเฮียนี่เกือบตายอ่ะ อู้ คอนสี่สิบเหลือห้าแปดโอ้โหเฮีย แรงโคตร ขอลองอีก skill ได้ปะ ไปไปรีมาใหม่ เดี๋ยวขอลอง X หน่อย โป้ง อ๋อ X แค่นี้เลย ไม่มีอะไร Z ก็ เฉยมาก เห็นปะทำ combo หลุดด้วยนะ แนะนำถ้าเล่นก็เล่นแค่ E พอนะครับ น่าจะโหด เยติครับคอนไม่ได้เหรอ โอ้ไอสัตว์แม่งตีกูตายเลย โอเค โอเค อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันมารีวิวแบบ อ่า อาจจะไม่ได้ เป๊ะมากหรือว่าอาจจะไม่ได้แบบละเอียดมาก เพราะพอดีน้องเฮิร์ทผมไม่อยู่นะ น่าจะนอนนะครับ แค่นี้ก็แรงแล้ว แรงจริง ไอ้แค่แรงจริง แล้วนี่เป็นแค่ โหถ้าเป็นของเยติจะแรงขนาดไหนวะเนี่ยนะขอดูเอ็กไก่นี่นะ โอ้ยแรงสัตว์ ต่อด้วยนี้ต่อ โอ้ยโคตรแรง ต่อด้วยตัว E ได้ปะ ไม่ อ๋อ ไม่พอ E นายังไงก็ไม่พอ E นะ อ่ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมจะลอง อ่า บิวมาเล่นสายค้อนดู แล้วก็วันนี้มี stream นะครับ เดี๋ยวลองดูว่า สายนี้จะพอสู้กับ เอฟ ซี ไหวไหมนะ อ่ะ โอเค วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ และใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนั้นอยากกันด้วย จะ สี่พันเจ็ดร้อย sub แล้วก็ช่วยๆกันด้วยนะครับ เพื่อเราเติบโตไปด้วยกันนะ อ่ะ โอเค วันนี้ผมไม่รบกวนเวลาทุกคนแล้วขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย